สวัสดีครับ พบกันกับช่อง Muggle Daily กันนะครับ อย่างที่เราทราบกันดีว่าลูกบุญธรรมของแมรี่ลูแบโบนมีทั้งหมด 3 คน ลูกคนโตคือครีเดนแบโบน คนเล็กสุดคือโมเดสตี้แบโบน ส่วนลูกบุญธรรมคนกลางของแมรี่ลูแบโบนคือแชสทิตี้แบโบน ซึ่งถ้าหากเทียบลูกบุญธรรมทั้ง 3 คนของแมรี่ลูแล้วแชสทิตี้แบโบนถือว่าแตกต่างไปจากพี่น้อง2คนอย่างสิ้นเชิง และแชสทิตี้แบโบนยังถือว่าเป็นลูกบุญธรรมที่ปฏิบัติตามคำสั่งสอนของแมรี่ลูอย่างเคร่งครัด ข้อมูลสำคัญหรือว่าข้อมูลพื้นฐานเกี่ยวกับแชสทิตี้แบโบนยังไม่มีใครรู้ และไม่มีใครรู้ว่าแชสทิตี้แบโบนอยู่กับครอบครัวแบโบนมานานแค่ไหน หรือครอบครัวที่แท้จริงของแชสทิตี้เป็นใคร หรือแม้แต่แมรี่ลูแบโบนเองก็ไม่เคยเปิดเผยถึงประวัติของแชสทิตี้ ฉะนั้นแล้วข้อมูลส่วนใหญ่ที่มีในตอนนี้ก็มีเฉพาะช่วงเวลาที่ปรากฏในสัตว์มหัศจรรย์กับถิ่นที่อยู่เท่านั้น แต่ก็มีการกล่าวกันว่าแชสทิตี้เบโบนเป็นโนแมดชาวอเมริกา น่าจะเกิดในช่วงปีค.ศ. 1901 ถึงปีค.ศ. 1905 และได้เติบโตมาในตระกูลแบโบน ซึ่งตระกูลแบโบนถือว่าเป็นตระกูลที่สืบเชื้อสายมาจากสเคาเลอร์คนหนึ่งที่หลบเลี่ยงความยุติธรรมในช่วงปลายศตวรรษที่ 17ซึ่งภายใต้การเลี้ยงดูของแมรี่ลูเบโบนทำให้แชสทิตี้เบโบนมีทัศนคติและเกลียดชังแม่มดไม่ต่างกับแมรี่ลูเบโบน อีกทั้งแชสทิตี้เบโบนยังปฏิบัติตัวตามคำสั่งสอนของแมรี่ลูอยู่เสมอ ในบรรดาลูกบุญธรรมทั้ง 3 คนของแมรี่ลูเบโบนแชสทิตี้เบโบนถือว่าเป็นลูกบุญธรรมคนโปรดของแมรี่ลูเบโบนเนื่องจากแชสทิตี้มีความคิดต่อต้านแม่มดเช่นเดียวกับแมรี่ลูเบโบนและแชสทิตี้ยังภักดีต่อองค์กรเซเลเมอร์รุ่นที่ 2 อย่างแรงกล้า ความภักดีอย่างแรงกล้าของแชสทิตี้ทำให้แชสทิตี้ได้รับหน้าที่ที่สำคัญต่อการขับเคลื่อนองค์กรเซเลมที่ 2 นั่นก็คือการผลิตใบปลิวต่อต้านแม่มดเพื่อนำไปแจกจ่ายให้กับเด็กๆและก็ผู้ใหญ่ในอเมริกาเพื่อให้ร่วมกันต่อต้านแม่มดและยังได้ประกาศอีกว่าแม่มดเป็นภัยอันตรายที่ต้องกำจัด ซึ่งในการผลิตใบปลิวต่อต้านแม่มดเมื่อแชสทิตี้นำใบปลิวไปแจกจ่ายแล้วแชสทิตี้จะย้ำเตือนอยู่เสมอว่าถ้าหากว่าพบเจอกิจกรรมหรือว่าพฤติกรรมใดก็ตามที่เข้าเกณฑ์เกี่ยวกับเวทมนต์ต้องรีบมารายงานให้ตนทราบทันทีถ้าหากว่าเรามองแชสทิตี้ในด้านการปฏิบัติหน้าที่ถือว่าแชสทิตี้เบโบนทำหน้าที่ของตนได้ดีไม่ตกบกพร่องแต่อย่างใด และนอกจากนี้ยังแสดงให้เห็นว่าแชสทิตี้เบโบนเป็นโนแมชที่ชื่นชมและให้ความสำคัญให้ความเคารพในกฎเกณฑ์และปฏิบัติตามคำสั่งของแมรี่ลูอย่างเคร่งครัด การกระทำและพฤติกรรมของแชสทิตี้ต่างกับครีเดนและโมเดสตี้เบโบนที่มีพฤติกรรมที่ตรงกันข้าม และด้วยเหตุนี้จึงทำให้แชสทิตี้ แบร์โบนขึ้นแท่นเป็นลูกสาวคนโปรดของแมรี่ลู และถึงแม้ว่าแชสทิตี้จะเป็นลูกสาวคนโปรดของแมรี่ลู หรือถึงแม้ว่าแชสทิตี้จะปฏิบัติตัวตามคำสั่งสอนของแมรี่ลู แบร์โบนอย่างเคร่งครัด แต่ก็มีอยู่บ่อยครั้งที่แชสทิตี้ แบร์โบนไม่เห็นด้วยกับพฤติกรรมของแมรี่ลู ซึ่งก็คือแชสทิตี้ แบร์โบนไม่ชอบการลงโทษที่แมรี่ลู แบร์โบนได้กระทำกับครีเดนและโมเดสตี้แต่อย่างไรก็ตาม ต่อให้แชสทิตี้ไม่เห็นด้วยกับการกระทำ แต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้แชสทิตี้เข้าไปห้าม หรือเข้าไปช่วยเหลือแต่ประการใด แต่แล้วในค่ำคืนวันที่ 7 ธันวาคม ปีค.ศ. 1926 เหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดก็ได้เกิดขึ้นในตระกูลแบโบน ตระกูลที่คอยปลุกระดมให้ผู้คนในสังคมมีทัศนคติไม่ดีต่อแม่มด หรือตระกูลที่ปลูกฝังให้ลูกหลานต่อต้านแม่มดทุกรูปแบบ อยู่ๆสิ่งที่ไม่คาดคิดก็ได้เกิดขึ้นในครอบครัวแบโบน เพราะครีเดนแบโบนได้ไปบังเอิญเจอไม้กายสิทธิ์ของเล่นของโมเดสตี้แบโบน ที่โมเดสตี้ได้แอบซ่อนเอาไว้ใต้เตียง ถึงแม้ว่าไม้กายสิทธิ์ดังกล่าวจะเป็นเพียงแค่ไม้กายสิทธิ์ของเล่นเท่านั้น แต่นั่นก็สื่อให้เห็นว่าสิ่งที่แมรี่ลูได้สั่งสอนเกี่ยวกับแม่มดว่าเป็นภัยอันตรายที่ปะปนอยู่ในสังคมดูเหมือนว่าจะสูญเปล่า เพราะลูกบุญธรรมบางคนกลับชมชอบแม่มดถึงขั้นมีไม้กายสิทธิ์ครอบครอง และทันทีที่ครีเดนแบโบนนำไม้กายสิทธิ์ออกมาจากใต้เตียงของโมเดสตี้ทำให้แมรี่ลูเบโบนบังเอิญมาเห็นพอดี ด้วยความเกลียดชังต่อเวทมนต์ของแมรี่ลู แมรี่ลูจึงไม่ได้พูดอะไรมาก เธอจึงนำเข็มขัดของครีเดนเบโบนเพื่อที่จะลงโทษเหมือนกับที่เคยทำมา แต่ในครั้งนี้กลับทำให้ครีเดนเบโบนหมดความอดทนกับแม่บุญธรรมคนนี้ ครีเดนเบโบนจึงได้ใช้พลังออสคูรัสสังหารแมรี่ลูเบโบนจนเสียชีวิต แต่เหตุการณ์ในค่ำคืนนั้นกลับมีมากกว่าแมรี่ลูที่เสียชีวิต ซึ่งเธอก็คือแชสทิตี้เบโบน ถึงแม้ว่าครีเดนไม่ได้ใช้พลังออสคูรัสฆ่าแชสทิตี้โดยตรง แต่จากการระเบิดพลังออสคูรัสทำให้มีเศษซากของโบสถ์จำนวนมากตกลงมาทับตัวของแชสทิตี้ทำให้แชสทิตี้เบโบน โนเมจที่เป็นลูกสาวคนโปรดของแมรี่ลูเบโบนได้เสียชีวิตลงภายในโบสถ์เซเลมที่2ในค่ำคืนนั้นด้วย และถ้าหากว่าอ้างอิงจากบทภาพยนตร์สัตว์มหัศจรรย์และถิ่นที่อยู่ฉากที่ 94 ได้กล่าวเอาไว้ประมาณว่าแชสทิตี้เบโบนได้รับบาดเจ็บจนถึงแก่ความตายจากพลังออฟสคูรัสที่ระเบิดออกมาจากครีเดนเบโบน ซึ่งการเสียชีวิตของแมรี่ลูเบโบนกับแชสทิตี้เบโบนในค่ำคืนวันที่ 7 ธันวาคม ปีค.ศ. 1926 ทำให้เราไม่รู้ว่าประวัติที่แท้จริงหรือว่าเรื่องราวชีวิตของแชสทิตี้ก่อนที่เธอจะมาเป็นลูกบุญธรรมของแมรี่ลูเบโบนแชสทิตี้เคยเป็นใครกันแน่ และไม่รู้ถึงสาเหตุที่แท้จริงว่าทำไมแชสทิตี้ถึงได้มาเป็นลูกบุญธรรมของแมรี่ลูเบโบน และถ้าหากว่าเราเทียบข้อมูลลูกบุญธรรมทั้ง 3 คนของแมรี่ลูที่เป็นข้อมูลที่มีอยู่ในตอนนี้ ข้อมูลของแชสทิตี้เบโบนถือว่าถูกกล่าวน้อยที่สุด แตกต่างกับครีเดนและโมเดสตี้ที่มีการกล่าวถึงครอบครัวผู้ให้กำเนิด และสาเหตุที่มาอยู่ในการเลี้ยงดูของแมรี่ลูเบโบน และนี่ก็เป็นเรื่องราวส่วนหนึ่งหรือว่าเรื่องราวบางส่วนเกี่ยวกับแชสทิตี้ แบร์โบน ซึ่งแชสทิตี้ แบร์โบนถือว่าเป็นลูกบุญธรรมที่เชื่อฟังและปฏิบัติตัวตามที่แมรี่ลูบอกอย่างเคร่งครัด และแชสทิตี้ แบร์โบนยังมีแนวคิดต่อต้านผู้วิเศษที่ไม่ต่างอะไรกับแมรี่ลูแม้แต่น้อย และสำหรับคลิปนี้ก็หมดเวลาลงแล้ว เจอกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ